สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือปลาจ่อมของโปรดของพี่มิกนะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะทำปลาจ่อมทรงเครื่อง แล้วก็ยังมีเมนูเด็ดเมนูอื่นอีกด้วยนะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปเข้าครัวกัน ปลาจ่อมเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ทำทีหลัง เดี๋ยวจะทำเมนูนี้ก่อนนะคะ กุ๊กไก่เตรียมสะโพกไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้นะ และนี่ก็กระดูกมันนะคะ เอาไว้ทำน้ำซุปเพื่อเอาไว้ทำอีกเมนูหนึ่ง และนี่ก็ใบมะกรูดที่ไปเก็บมาในกระถางนะคะ ที่คลุมไว้ข้างนอก เก็บใบร่วงๆมาด้วยนะ เพราะว่าสงสารมันนะ หน้าหนาวไม่อยากไปตัดมันนะคะ ก็หาเก็บใบร่วงๆมากิน ที่เอามาจากเมืองไทย มันหมดไปแล้วนะคะ ก็ต้องเก็บที่ต้นกิน หั่นมะกรูดเสร็จแล้ว คราวนี้ก็มาถึงส่วนผสมหลักพระเอกเลยนะคะ ตะไคร้ เพราะเมนูนี้มันมีชื่อว่าไก่ผัดตะไคร้นะคะ ทำเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นตะไคร้ที่ซอยแช่แข็งไว้นะคะ ที่สวนก็ยังมีอีกเพียบเลยนะทุกคน ถ้าสวนอยู่ติดบ้านนะ ก็คงจะไปตัดมาสดๆเนาะ สวนมันอยู่ไกลบ้าน ตำตะไคร้แหลกดีแล้ว คราวนี้ก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไป เกือบลืมพริกไทยอ่อน ซื้อมาจากไทยนะคะ แล้วก็เอามาแช่แข็งใส่ตำลงไปเลย มันจะได้หอมเข้มข้นมากๆ เครื่องแกงพร้อมแล้ว กระทะไทยก็พร้อมแล้ว ใส่น้ำมันลงไป เทเลย กระทะเพไทยก็ต้องคู่กับตะหลิวเพไทย นี่ก็ซื้อมาจากประเทศไทยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเหมาะกันมากเลยเนาะ ทำกับข้าวแบบไทยๆ เสียงดังช่องเช้งช่องเช้งอย่างเงี้ย ได้อารมณ์มากเลย เปิดหน้าต่างประตูบ้านก่อน ไม่งั้นละเหม็นแย่เลย เอาพริกแกงนะคะ เหลืองหอมดีแล้ว คราวนี้ก็ใส่ไก่ลงไป มะกรูดซอยใส่ลงไปเลย น้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวาน โอ้ เดี๋ยวหวานเกิน โอ้ยวันนี้ลมแรงมากเลยทุกคน โอ้ใจเย็นใจเย็นลูก เอาล็อกหน้าต่าง โอ้ยทำกับข้าววันนี้ลำบากจังเนาะ น้ำนิดนึง ให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ลมค่อนข้างแรง อุ้ย ลมหนาวทั้งนั้นเลย ถอยถอยถอย อุ้ยลมพัดเข้ามาทางนี้เลยเข้ากล้องหมดเลย รสชาติ เข้มข้นถึงใจสุดๆเลยทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาเตรียมหั่นหอมกระเทียมแล้วก็พริกสำหรับเมนูปลาจ่อม หั่นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดงพริกแล้วก็กระเทียม แต่เหมือนยังไม่หนำใจเท่าไหร่ เพราะว่าเมนูปลาจ่อมถ้าทำเมื่อไหร่จะต้องใส่หอมแบบจุใจเลย ทุกคนชอบกินมากๆ กุ๊กไก่ก็จะหั่นเพิ่มอีกนะคะนี่ คราวนี้ใช้หอมหัวใหญ่ ก่อนที่เราจะเจียวหอมเจียวกระเทียม กุ๊กไก่จะมาเจียวไข่ก่อนนะ กระทะใช้ใบเดียวจะได้ไม่ต้อง ล้างเยอะแยะนะคะ เจียวไข่เพื่อจะทำอีกเมนูหนึ่งแกงจืดไข่น้ำ แกงจืดไข่น้ำนะคะ มีทั้งแบบใส่ไข่ลงไปในน้ำซุป แล้วก็เอาไข่มาเจียวต่อทำได้ทั้งสองวิธีนะ เจียวไข่สำหรับแกงจืดไข่น้ำนะ แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะเจียวไข่ให้ฟูหรือไม่ฟูนะ กุ๊กไก่เลือกที่จะเจียวไข่ไม่ฟู เพราะว่ามันจะนิ่มมากกว่านะ แก๊สก่อน แค่นี้พอนะคะ เอาหอมใหญ่ลงไปเจียวก่อนนะ หอมใหญ่น้ำมันจะเยอะกว่าหอมแดงนะคะ ตอนเห็นบ้านหลังนี้ครั้งแรกไม่อยากได้เลยอะทุกคน เปิดประตูบ้านเข้ามาปุ๊บ Open Space แบบ ส่ายหน้าเลยไม่อยากได้ อยากได้บ้านที่มีครัวมิดชิดมีประตูปิดอะไรแบบเนี้ย ไม่อยากให้กลิ่นมันกระจายไปทั่วบ้านเนาะกลิ่นอาหารอะตอนกินมันอร่อยนะแต่กินเสร็จแล้วโอ้โห ถ้าไม่เปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้นะกลิ่นคุ้งอยู่ในบ้านสเปรย์ก็เอาไม่อยู่นะ ยี่ห้อไหนก็เอาไม่อยู่นะคะ ที่ซื้อบ้านหลังเนี้ยจำใจนะครั้งแรกเลยคือจำใจซื้อเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่ดีมากนะคะเป็นโซนที่อยู่ไม่ไกลเมืองเกินไปไม่ใกล้เมืองเกินไป แล้วก็มีพวกร้านขายยาร้านอาหาร มีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆมีรถบัสวิ่งผ่านตลอด ไม่อยู่ติดถนนใหญ่ คือเป็นโซนที่ดีมากอะตรงเนี้ยน้ำก็ไม่เคยท่วมไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวระหว่างที่เรารอพวกหอมพริกกระเทียมของเราเหลืองเราก็จะมาหั่นไข่นะคะ สำหรับทำแกงจืดไข่น้ำหั่นแบบไหนก็ได้นะตามใจชอบนะคะ นี่น้ำซุปที่เราเคี่ยวไว้จากกระดูกไก่กุ๊กไก่ใส่เกลือใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพิ่มแล้วก็ กระเทียมทุบนะคะกลีบหนึ่ง แล้วก็พริกไทยไปกลับกันก่อน แล้วก็ใส่ไข่เจียวลงไป ใส่ต้นหอมลงไปเป็นหอมป่านะคะ มีในสวนที่บ้าน แล้วก็ผักชีแช่แข็ง ในกระถางก็มีนะกระถางที่บ้านขี้เกียจไปเก็บแล้วก็ไปล้างนะคะมันหนาวอ่ะ มันจะใช้ได้แล้ว เรียบร้อยนะคะแกงจืดไข่น้ำปิดแก๊ส โอ้ยเครื่องเรา จุกๆแน่นๆไปเลยนะนี่ คราวนี้เราก็จะมา จี่ปลาจ่อมกันนะคะ พูดจี่ได้ไหมอ่ะ กึ่งทอดกึ่งจี่นะ ปลาจ่อมอันนี้เป็นปลาจ่อมที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ของกุ๊กไก่เตรียมให้มาจากเมืองไทยเนาะก็คือทำแบบสุกมาไม่ได้ไปคั่วนะ แม่ทำมาในตัวสวยๆเลยแต่ยัดใส่ถุงมามันก็รวมกันหมดเนาะปลาจ่อมเวลาสุกนี่มันจะแบบ มันจะเละเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยว ขอบีบีมันก่อนนี่เห็นไหมแม่ผัดมาให้ด้วยนะแม่ใส่หอมกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ทำแบบที่กุ๊กไก่ทำอ่ะเจียว แล้วก็เอาปลาจ่อมไปจี่ในน้ำมัน น้อยๆนะ กลับด้าน ให้เหลืองทั้งสองข้างเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันยังเป็นตัวอยู่เลยนะ แต่อัดใส่ถุงมามันก็เละหมดเนาะ แล้วเรามาอุ่นแบบนี้มันก็เละเหมือนกัน ขออุ่นหน่อยนะ มันจะได้หอมๆนะคะ ใจเย็นใจเย็น พอเริ่มร้อนแล้วกระเด็นใหญ่เลย หอมหัวใหญ่นี่มันจะหวานกว่าด้วยเนาะ คราวนี้ก็ปลาจ่อม ปลาจ่อมนี่แบบ ขาดหมดเลยนะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ เวลามันรวมกันมาแล้วเนาะ มันสุกแล้วอ่ะ มันจะเละแบบนี้นะ แต่ขอบอกนะคะ รสชาติก็ อร่อยมากนะทุกคน เมื่อก่อนเนี้ยพี่มิกอ่ะจะกินแต่ปลาจ่อมดิบนะคะ พี่มิกกินปลาจ่อมเป็นครั้งแรกนี่คือปลาจ่อมดิบนะ ปลาจ่อมดิบทรงเครื่อง ไม่ผ่านการปรุงสุกนะคะ ยำปลาจ่อมอ่ะ ใส่ หอมใส่กระเทียมซอยสดๆเนาะ แต่พอแม่ทำแบบนี้ให้กินนะคะ พี่มิกติดใจเลยอ่ะ น่ากินสุดๆอ่ะทุกคน ใครไม่เคยลองต้องลองนะคะปลาจ่อมทรงเครื่องสูตรนี้รับประกันความอร่อย แล้วปลาจ่อมต้องอยู่ข้างบนด้วยนะ อยู่ข้างล่างไม่ได้นะคะ เพราะว่าปลาจ่อมสุกเนี่ย มันเละแล้วมันจะติดจานหมด นี่มีผักด้วย ผักมีแค่นี้แหละ ผักสด หน้าหนาวนะคะ ผักสดที่อร่อยก็คือ radish ปลาจ่อมนะคะ นี่เราตักใส่จานมา เพราะว่าจานมันใหญ่มาก เราไม่ได้ไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะกินข้าวตัวใหญ่นู้นเนาะ เพราะว่าชอบกินข้าวไปดูทีวีไป น้ำหวานเหมือนเดิมนะคะ น้ำหวานกินข้าวดึกมาก
อร่อย
ปลาจ่อมอะเนาะ
Sempre buono.
ปลาจ่อม คุณจรูน
Mm?
ปลาจ่อมคุณจรูน เขี่ยคุณจรูน
La tua mamma, amore.
รู้จักชื่อแม่ด้วย พ่อฉันอะชื่ออะไร
È difficile. No, è vero.
เพราะว่าไก่ล้อชื่อแม่บ่อยกว่า ล้อแม่ตัวเองชอบเรียกแม่ตัวเองว่า คุณจรูน พ่อชื่อคุณสุชาติ
Tu sa.
ดิฉันชื่ออะไรคะ รู้ป่ะ เมียชื่ออะไรลูก
กุ๊กไก่
โอเคก็ได้ ที่เราชิมนี้ด้วยนะ
Questo è buono con l'olio.
ใช่ ต้มจืดไข่น้ำอร่อย
Un po' dolciastro.
นึกแล้ว
Un po' dolce.
ลิ้นดีมาก ใส่ซีอิ๊วดำหวาน น่าใส่ไปนิดเดียวนะ
Oh, ma più certo.
เสียดายแตงกวาไม่มี ที่นี่หน้าหนาวนะคะ อย่าหาซื้อแตงกวากินเด็ดขาด มีขายน้อยมาก แล้วมันฝ่อทั้งนั้นเลยนะ เนื้อใสมาก หวานกรอบ ไม่เผ็ดเลยอ่ะ แล้ววันนี้นะ ถ้ามีขายตอนหน้าแบบ เขาเรียกอะไร ต้นฤดูหนาวอ่ะ ปลายปลายฤดูร้อนอ่ะ มันจะเผ็ด มันอยู่ที่อากาศนะ อากาศยิ่งเย็น มันจะยิ่งหวาน บางทีกุ๊กไก่กินเล่นนะ เป็นอาหารเช้าอ่ะ ปิดประตูหน้าต่างหมดแล้วอะ คิดดูเลย อยากเปิดเครื่องทำความร้อนตอนบ่าย ก็ยังเปิดไม่ได้นะ กุ๊กไก่บอกห้ามเปิด ถ้าวันไหนต้องทำกับข้าวกินแรงๆ ห้ามเปิด ต้องทำกับข้าวก่อน ต้องเปิดประตูหน้าต่าง ถ้าเราเปิดเครื่องทำความร้อน เราไม่สามารถเปิดประตูหน้าต่างได้เนาะ เนี่ยแหละ ข้อเสียของบ้าน Open Space บ้าน Open Space เนี่ยมันดูสวย มันดูใหญ่ มันดูแบบว่า เป็น เขาเรียกอะไรอะ เวลาทำกับข้าวไปสามารถคุยกับคนในบ้านไปด้วยได้ แต่ ข้อเสียข้อใหญ่ของมันเลยคือกลิ่นนะคะ กุ๊กไก่เป็นคนที่ชอบทำอาหารชอบกิน แต่ หลังกินเสร็จแล้วไม่ชอบได้กลิ่นอาหารในบ้านแม้แต่นิดเดียว คืนนี้ต้องเปิดหมดเลยอะ ขนาดเปิดแล้วไม่ใช่ว่ากลิ่นมันหายไป 100% นะ แล้วไม่เกี่ยวด้วยว่าเป็นเพราะอาหารไทยครัวไทยกลิ่นแรงไม่จริงนะ อาหารอิตาเลียนก็ตัวดีเลย อาหารอิตาเลียนเขาก็ต้องมีเจียวหอมกระเทียม ต้นพาสลีย์เอาไปเจียวโหกลิ่นอย่างแรงพริกขี้หนูเหมือนกัน เหม็นอะ ตอนกินมันหอมอร่อยพอตอนอิ่มแล้วนะ สเปรย์ยี่ห้อไหนก็เอามาอยู่มาฉีดดับกลิ่นเหอะไม่หาย เหม็นกลิ่นสเปรย์ต่างหากกลิ่นเคมีทั้งนั้นอะ เลยไม่ชอบเลยครัว Open Space ไม่ชอบมาก กำลังคิดอยู่นะว่าจะปิดนะคะปิดแบบกระจกใสๆมันจะได้ดูแบบว่ายังกว้างอยู่แบบเนี้ย เราคิดมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะแต่ก็ยังแบบว่า เอ๊ะจะทำดีหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อน อันนี้อร่อยเนาะ
Mm. Sì, è delicato, leggerino.
ไก่ ผัดตะไคร้ใช่ไหม
Si mangia bene.
หน้าหนาวนะซดแบบอุ่นๆร้อนๆนี่มัน คล่องคอแล้วก็คลายหนาว Ma questo com'è? Buono, se non è piccantino.
È buono ma è dolce. Per il mio gusto.
น้ำหวานชอบเนาะ
Infatti la devo mangiare.
<laughs> น้ำหวานชิมแล้วแบบเอออร่อยจังเลยแม่แต่ป๊าไม่น่าชอบ
Questo per me è buono.
นะ
Questo è buono. Questo è meglio però. Due sapori diversi.
อืม Questo the best.
Sì, Prachon, sì.
ใช้แองโชวีทำได้ด้วยนะกูไก่เคยทำแล้วนะ ทำครั้งล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเอง ทำเหมือนกันเป๊ะเลยแองโชวีเนี่ยเป็นชิ้นๆเนี่ย เอามาจี่ในกระทะน้ำมันน้อยๆนะคะ เจียวหอมเจียวกระเทียมพริกแบบนี้นะ บีบมะนาวหน่อย แทนประจอมได้เลยอร่อยมาก กินข้าวไม่อร่อยเลย ดูช้อนอ่ะทุกคน ช้อนสแตนเลสอย่างดีหนาๆ พี่มิกก็ชอบช้อนเนี่ย ช้อนไทยกุ๊กไก่ไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบช้อนสั้น ไม่ชอบช้อนหลุม ไอ้ช้อนแบบจีนๆนะ โคตรเกลียด เกลียดมาก เนี่ยแล้วช้อนอะไรเป็นหลุมๆเยอะเกลียดมากกินลำบากอ่ะกินจะต้องแบบ โอ้โหเข้าไปอย่างเงี้ย
Si mangia ma bene.
ไม่ชอบเลย ชอบช้อนอะไรที่แบบมันแบๆหน่อยเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันหนาเนี่ยไม่ชอบมันหนา ชอบช้อนกรรมกรถูกๆแถมไหมเนี่ยแถมพวกรสดีที่พรสอ่ะโหชอบมากแต่บังเอิญอ่ะมันหมดแล้วคือยังไม่ได้ทำเครื่องล้างจานมันเรียงอยู่ในเครื่องล้างจานไง อันนี้กินข้าวไม่อร่อยอะไรหนาๆนี่ก่อนนี่แหละค่ะกับข้าวของเราวันนี้นะคะ สำหรับตัวเองอร่อยทุกอย่างมีอันเนี้ยพี่มิกไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันหวานเนาะกุ๊กไก่ก็ว่าหวานไปนิดนึงแต่กินได้เพราะว่ามันเผ็ดเนาะรสมันค่อนข้างจัด นี่สุดๆแล้วอ่ะประจอมคุณจรูน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ